อร่อย
กิ๊บอยู่ในกระเป๋า
อร่อยไหมคะ
กิ๊บอยู่ในกระเป๋า เจอเลย เจอเลย
อ๋อกินมาก เกลทำดี
อร่อยมากๆเก่งมากๆเลย
เกลทำดี เออนี่
เรื่องราวนี้ค่ะต้องบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะทายาทหมื่นล้านอย่างน้องแอบิเกลค่ะติดดินมากนั่งกินข้าวเหนียวแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะหลังจากที่มีการติดตามแม่ชมพู่ไปทำงานด้วยค่ะเธอคนนี้นะคะต้องบอกว่าแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะเป็นคุณแม่ลูกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าสวยเป๊ะหน้านี่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยค่ะส่วนทางด้านสามีก็คือคุณน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นะคะก็ดูเหมือนว่าจะหล่อมากขึ้นทุกวันทุกวันคุณผู้ชมค่ะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยกเลยก็ว่าได้นะคะและตอนนี้เนี่ยก็เป็นครอบครัวที่เรียกได้ว่า perfect เอามากๆเลยค่ะเมื่อได้มีบรรดาลูกๆที่น่ารักทั้งสามคนนะคะก็คือมีน้องสายฟ้าน้องพายุแล้วก็แอบิเกลค่ะโดยตอนนี้เนี่ยแฝดพี่อย่างสายฟ้าพายุเนี่ยก็ช่วยกันเลี้ยงน้องสาวอย่างแอบิเกลได้แล้วด้วยนะคะเป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆจริงๆค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของชมพู่อารยาค่ะได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวอย่างน้องแอบิเกลค่ะหลังจากที่แม่ชมเนี่ยพาลูกสาวไปทำงานด้วยค่ะงานนี้บอกเลยว่าทางด้านของแอบิเกลเนี่ยโชว์ไปเลยค่ะกินข้าวโชว์พี่ๆไปเลยโชว์กินข้าวด้วยตัวเองจะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อร่อย
กิ๊บอยู่ในกระเป๋า
อร่อยไหมคะ
กิ๊บอยู่ในกระเป๋า เจอเลย เจอเลย
อ๋อกินมาก เกลทำดี
อร่อยมากๆเก่งมากๆเลย
เกลทำดี เออนี่แหละป้าน่ารัก เลิศ
ป้าเอาอีกปะ
เอาให้เหมือนเอาให้เหมือนเอาให้เหมือนโบวันนั้นเอ้ยไม่เห็นโดนข้าวเลยไม่เห็นโดนข้าวเลย
อร่อยสุดๆอ้ำ อ้ำอ่ะอ้ำอีกอ้ำใช้แต่มือซ้ายเลยอะ
เออ
อ้ำ
เออคว่ำไปเลย
เราถ่ายไว้เราค่อยส่งให้แม่
ใช่ไปอึ๊บ เออนี่เกลแบบขยำแล้วก็ไป
เนี่ยคุณผู้ชมขาเรียกได้ว่ากินเก่งเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยนะคะต้องบอกเลยว่าเห็นแบบนี้เนี่ยใครเห็นก็อดใจไม่ไหวค่ะน่ารักน่าเอ็นดูเลี้ยงลูกได้ติดดินมากๆเลยทีเดียวค่ะใครเห็นก็ชื่นชมอะนะคะ